สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้ ไม่ได้มาสอนเทคนิค ในการตีกอล์ฟนะครับ แต่ว่าอยากจะมา แชร์ไอเดียในเรื่องของการซ้อมนะครับ วันนี้ผม ได้ คุยกับลูกศิษย์ 2-3 คนที่มาเรียนนะครับ ทั้ง 2-3 ท่านเนี่ย ก็จะมีหัวข้อ มาพูดในลักษณะที่มันคล้ายๆกันก็คือ เวลาไปซ้อมแล้วเนี่ยทำไม่ได้ แล้วก็ ไม่เหมือนกับตอนที่มาเรียนกับ โปรเต้เลยทำไมไปซ้อมเองถึงทำไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าปัญหานี้คงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักกอล์ฟเกือบจะทุกๆท่านนะครับ เวลาที่ไปซ้อม ฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียว่าจริงๆแล้วการไปซ้อมกอล์ฟเนี่ย เราจะต้องตั้งวัตถุประสงค์ในการซ้อม นะครับ ให้มันชัดเจนว่าเราจะไปซ้อมอะไร แล้วซ้อมแล้วจะได้อะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ1ข้อ คือ ทุกคนที่มาเรียนกอล์ฟหรือทุกคนที่มาแก้วงสวิงเนี่ย มันก็จะมีปัญหาหลักใช่ไหมครับ ที่ โปรเนี่ยเขาแนะนำแล้วก็แก้ไขให้ อย่างยกตัวอย่างเป็นลูกศิษย์ผมละกัน สมมุติว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับชื่อสมมุติว่าชื่อพี่เอละกัน สมมุติว่าพี่เอมาเนี่ยปัญหาของพี่เอเนี่ยก็คือเรื่องของจังหวะในการตี ฉะนั้น เราก็ คนสอนก็จะให้วิธีไปซ้อม วิธีที่จะทำให้จังหวะมันดีขึ้น ถูกไหมฮะ ตอนที่เรียนอยู่ ตอนที่โปรยืนอยู่ด้วย หรือว่าในชั่วโมงเรียนด้วยเนี่ย ก็ทำได้ เพราะว่ามีคนคอย เตือนก็คือโปร คอยบอกว่าต้องทำยังไง แนะนำกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ จบชั่วโมงนั้นๆไป ผลงานในการตีออกมา มันก็ อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือว่าดีมากกว่าเสีย แต่พอลูกศิษย์หรือว่าคุณเอเนี่ยไปซ้อมเอง มันทำได้ไม่เหมือนกับตอนเรียน เหตุผลเพราะว่า 1 ตอนเข้าไปเนี่ยก็พยายามจะซ้อมแหละแบบที่ไปเรียนมา แต่พอซ้อมไปแล้ว เห็นว่าลูกที่มันลอยออกไปเนี่ย มันไม่ตรงบ้าง มันไม่ได้ระยะบ้าง มันเลี้ยวบ้าง มันเกิด ข้อผิดพลาดสูงบ้าง ทีนี้แหละ เป้าหมายในการซ้อมมันก็เปลี่ยนไปครับ ฉะนั้นผมจะบอกว่าไอ้ปัญหาแบบนี้มันเกิดกับทุกคนจริงๆ ดังนั้นอย่างที่โปเต้เรียนเมื่อตอนต้นคลิปว่าเวลาไปซ้อมเนี่ยมันต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนไปเลยว่าจะไปซ้อมอะไร ซ้อมแล้วจะได้อะไร เอาให้มันชัดเจน อย่างอื่นปล่อยมันครับ มันจะตีโดนบ้างไม่โดนบ้าง มันจะตีไกลบ้าง มันจะตีเลี้ยวบ้าง มันจะตีหลังลูกบ้าง ก็ช่างมัน แต่มันต้องทำ เพราะว่า มันคือปัญหาหลักที่มันเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าเคสลักษณะแบบนี้ มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะฮะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียว่าเวลาไปซ้อม ตั้งใจไปซ้อมในสิ่งที่เรา ต้องการจริงๆ อย่าไปสนใจอย่างอื่น ลองดูนะครับ ลองเปลี่ยนทัศนคติ ลองเปลี่ยนวิธีคิดดู ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง ผมก็เช่นเดียวกันในอดีต ผมถูกสอนมายังไง ถูกทำมายังไง และ ผมก็รู้สึกแบบเดียวกับที่ท่านเคยเป็นนั่นแหละ แต่วันนี้ผมผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วนะครับ ลองดูครับ ลองเปลี่ยนวิธีคิด ตั้งเป้าหมายในการซ้อมให้ชัดเจน ผมเชื่อว่าท่านจะทำได้ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกัน วันนี้สวัสดีนะครับ